วิธีตั้ง mark เครื่องลายฟานนะครับ mark เราจะหมุนให้ตัวทีตรงขีดนี้นะครับ ตรงขีด แล้วก็หมุนที่กระเดื่องวาล์วมันจะดิ้นได้นะครับ สองฝั่ง ถ้าดิ้นได้แล้วก็ตั้ง mark วาล์วไอดี 0.15 วาล์วไอเสีย 0.25 นะครับ มาดูว่าตั้งเลยครับ เครื่องลายฟานวาล์วกระทุ้งนะครับ 0.15 นี่ครับ เวลาตั้งแล้วก็ เสียบตัวนี้เข้าไปเลย แล้วก็หมุนเข้าไป ให้พอดีพอดีครับ นี่ครับ แล้วขันน็อตครับ โอเค อย่างนี้ครับ ก็จะดิ้นได้อย่างนี้ครับ แล้วเราเสียบเข้าไป ก็พอดีพอดีนะครับ จะคอนได้ จะดิ้นได้นิดๆครับ ไปดูว่าเสียต่อ วาล์วไอเสียก็ 0.25 นะครับ เวลาตั้งได้แล้วก็ หมุนล็อกให้แน่นเลยนะครับ ขันให้แน่นเลย โอเค แล้วเราก็จับดูว่ามันดิ้นได้ไหม มันดิ้นได้ก็โอเคแล้วครับ แล้วก็เราก็จะมาหมุน mark ตัวทีอย่างนี้หมุนดูจุด overlap ของมัน ทีนี้ครับหมุนไปครับ กระเดื่องมันก็จะทำงาน นี่ครับ นี่วายเสียไอ้วายดีทำแล้ว แล้วก็หมุน หมุนให้มันไปถึงตัวทีอีกรอบนะครับ จับดู จะดิ้นได้ไหม กลับมาแล้ว หมุนจนให้วาล์วมันว่างได้ครับ โอเค มันตัวทีเนี่ยมัน เวลาเราหมุนเราต้องดูจุด overlap ด้วยนะครับ ว่ากระเดื่องมันทำงานหรือเปล่า ตอนนี้กระเดื่องวาล์วไอเสียกำลังทำงาน วาล์วไอดีก็ทำงานมันกดกันอยู่ เราอย่างนี้เราตั้งไม่ได้นะครับ เดี๋ยววาล์วจะยัน เราต้องหมุนตัวที กลับหมุนไปอีกรอบนึง หมุนให้มันว่าง หมุนหมุนหมุน หมุนอย่างนี้วาล์วมันกำลังทำงานครับ หมุนจนให้ ได้ตัวทีอีกรอบตัวทีมาแล้วครับ ตัว F ตัวทีนิดนึงนี่ตัวทีมาแล้ว ถ้าได้ตัวทีอย่างนี้แล้ว เราก็มาจับดูวาล์วว่าวาล์วมัน เนี่ยวาล์วมันดิ้นได้นะครับ วาล์วมันโยกได้ แล้วก็ตั้งเลย วาล์ว ID 0.15 วาล์วเสีย 0.25 นะครับ โอเคครับผมจบครับ